รู้ตัวแล้วโจ๋เมืองนนท์ดวลปืนดุจ่อออกหมายจับ เหตุวัยรุ่นเมืองนนทบุรีดวลปืนสนั่นกว่า หกสิบ นัด บาดเจ็บ สาม คน ช่วงกลางดึกที่ผ่านมา ล่าสุดตำรวจรู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้ว เตรียมออกหมายจับและเร่งสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริง เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นช่วงประมาณเที่ยงคืนที่ผ่านมา ยี่สิบสี่ พฤษภาคม หกหก ที่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวในซอยท่าอิฐ ตำบลไทรม้า อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี ในคลิปจะเห็นว่ามีการดวลปืนกันของสองกลุ่ม ยิงใส่กันเสียงดังสนั่นกว่า หกสิบ นัด ก่อนจะล่าถอยและขึ้นรถยนต์ออกไปจากจุดเกิดเหตุ เหตุการณ์นี้มีผู้บาดเจ็บ สาม คน คือนายไพรัตน์อายุ สามสิบเก้า ปี เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวถูกยิงที่สะโพก นายสิริพงษ์ถูกยิงที่ขาซ้าย และนายมานพอายุ สี่สิบสอง ปีถูกยิงเข้าที่ศีรษะอาการโคม่า พลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง เรียกประชุมด่วนที่สภ.บางศรีเมือง บอกว่าตอนนี้พอทราบตัวผู้ก่อเหตุแล้ว สองถึงสาม คน เชื่อว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุยังคงวนเวียนอยู่ในพื้นที่ ส่วนสาเหตุเป็นความขัดแย้งกันในซอยชุมชนไซม้า มีการท้าทายกันในโซเชียล นัดพบกัน และมีการชกต่อยกันก่อนจะแยกย้าย จากนั้นฝ่ายคนเจ็บได้เข้ามาที่ร้านก๋วยเตี๋ยว และพาเพื่อนมานั่งดื่มกันประมาณ สิบ คน หลังจากนั้นได้มีการนัดเจออีกฝ่ายที่ร้านก๋วยเตี๋ยวอีกรอบ ก่อนจะเกิดเหตุดวลปืนกันสนั่น ตอนนี้ตำรวจกำลังตามตัวผู้เสียหายมาสอบปากคำ ส่วนผู้ก่อเหตุได้ติดตามตัวตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว กำลังรวบรวมพยานหลักฐาน หากเพียงพอก็จะออกหมายจับทันที และเร่งสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริง จากนั้นพลตำรวจโทจิรพัฒน์ลงพื้นที่เกิดเหตุ พูดคุยกับเจ้าของบ้านและเจ้าของร้านค้าที่ได้รับความเสียหาย พร้อมสั่งการให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตรวจสอบหาหลักฐานอย่างละเอียด พลตำรวจโทจิรพัฒน์ยืนยันด้วยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่มีเรื่องของการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง หลังมีกระแสข่าวโยงลูกน้องคนดังในพื้นที่ พร้อมย้ำว่าตอนนี้รู้ตัวผู้ก่อเหตุหลายคนแล้ว หากไม่มามอบตัวก็จะต้องออกหมายจับ ขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่ต่างหวาดผวากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และชี้ร่องรอยความเสียหายให้ผู้สื่อข่าวดู ส่วนใหญ่เป็นรอยกระสุนที่ประตูผนังบ้านกระจกมีรอยร้าว บางคนบอกว่าอยู่ที่นี่มาหลายปี ยังไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ กลัวเหมือนกันว่าอาจจะโดนลูกหลง และขอให้ไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก มีข้อมูลจากแหล่งข่าวบอกว่านายไพรัตน์เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวที่เกิดเหตุ เป็นหนึ่งในสมาชิกแก๊งหงซิ่ง ได้นัดเคลียร์ปัญหากับเพื่อนสมาชิกในแก๊ง โดยมีการนั่งดื่มกินกันตั้งแต่ช่วงเย็น แต่ไม่สามารถเคลียร์ปัญหากันได้ นายไพรัตน์จึงโทรตามเพื่อนสนิทคือนายมานพให้มาช่วยเจรจากับเพื่อนๆสมาชิกในแก๊ง แต่ก็ไม่สามารถตกลงกันได้ จึงเกิดการโต้เถียงและรุมทำร้ายไล่ตีกัน ก่อนจะเปิดฉากดวลปืนใส่กัน ด้านแฟนสาวของนายมานพผู้บาดเจ็บและญาติญาติได้ไปแจ้งความดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ก่อเหตุ และจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด โดยแฟนสาวของนายมานพบอกว่าอาการของนายมานพค่อนข้างหนัก เพราะถูกยิงที่บริเวณศีรษะและหน้าผาก ทำใจไม่ได้เลย เพราะกำลังจะเข้าพิธีแต่งงานในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนี้ และแฟนหนุ่มก็ไม่ได้มีปัญหากับกลุ่มผู้ก่อเหตุ แต่พยายามเข้าไปเคลียร์ให้ เพราะไม่อยากให้ทะเลาะกัน ขณะที่ญาติของนายมานพขอให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
กองบรรณาธิการสืบจากข่าว รายงาน